บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอชนะผู้ใด หรือว่าสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี เฮ้ย คิดหายไปไหนวะ เอากบ เนาะ โอ้เต็มเลยนะ เต็มเต็มเต็ม สี่ตัวเอาโอเค เคลียร์ตะหักนะครับผม เดี๋ยววันนี้ อยู่บ้านเลยนะพ่อบ้านนะวันนี้ไม่มีคนอยู่บ้านนะ เอฟ ซี ไม่ได้ไปทำงาน ไปช่วงบ่ายนะ เอฟ ซี เดี๋ยวดูก่อนนะครับ นะทำไมเหรอ คุณยายไปธุระคุณตาไปธุระนะผมไม่มีใครอยู่บ้าน ต้องเดี๋ยวไปบอกทีมงานก่อน บอกกันไหนก่อนเดี๋ยวเอากบไปฝากด้วยหนึ่งตัว พอได้ปน เออหมานทำขึ้นครับผม กบตัวใหญ่นะไอ้พี่ ไอ้ไหนตัวยาว บริษัทเอาตัวน้อยพอ นี่ นี่ มันก็ไม่น้อยนะดูโอ้ ก็ไม่น้อยนะ ก็ไม่น้อยนะครับผม อืมอืมนี่ เฮ้ยเอาตัวใหญ่นะเอากลางเอากลาง อืม ผมก็เหลืออยู่สามตัวสี่ตัว มันเล่นครับเดี๋ยวหาเหยื่อมันนี่ไปหาเหยื่อ เหยื่อกบนะเหยื่อกบนะครับผม ปลาหมอนะครับ กบตัว อันนี้เดี๋ยวโอ้เจ็บตัวเลย อ่าใหญ่ๆอ่ะ คนไม่ได้ใส่เอาเอาตัวน้อยพอ นี่นะไปให้เด็กคือปน แบ่งกิน อย่ามีแบ่งกัน อย่าไม่มีอดเพิ่มกัน เอ๊ะ หาอยู่พออยู่ที่กินเอฟซีนะบ่บ่อยากนะครับ มันไปมันมัน นะครับ นี่ เดี๋ยวไป ให้ได้ยังกึมก่อน โอ้เพิ่มอีกนะน้อยๆนี่ เออนี่นี่ก็ ปลาได้เมื่อกี้ก็เอายายมาปิ้งนะ ส่วนที่เหลือก็เฮ็ดปลาแห้งเนาะ
ที่เหลือเธอต้องทำปลาแห้งฉันจะกลับยายจะไปช่วยงานอยู่บ้านวันนี้
เออ เออเดี๋ยว เออวันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านนะคุณตาก็ไม่อยู่ ต้องเฝ้าบ้านนะ
ช่วยงานช่วยงานบุญเขาก่อน
เออเดี๋ยวบอกทีมงานก่อนไป ฝากไป ตามลม โอ้กล่องผม เซ็งเลย วันนี้มีใครอยู่บ้านวันนี้หยุดหยุดนะวันนี้นะ เออ ไม่มีใครอยู่บ้านไง
มีใครอยู่บ้านบอก
เออเขาไปงานบุญหมด
อ๋อโอเคโอเค
ก็ไปวางเปรอวางเปโอเควางเป
เอออะไรนะ
อ่ะกบ
โอ้ ไปเอากบมาจากไหนน่ะ
หาดิ
ไอ้ยอ
อ่ะหาถุงมาใส่
ให้บ่
ให้
ไอ้ยอ
ไม่เริ่มเพิ่มมาเนี่ยนะ
ของดีของอร่อย นะ
ได้ได้สามตัวคุณ
โอ้มันหักขามายังยังฮะ
ใหญ่ ยังหักขาก็เสียของเลยมันก็เจ็บเลย
โอ้โห
ขาขาทีเดียวเลย
พี่บ่าวนะทุกผู้ชม
เออ
เอากบมาให้
เจ๋วเลย
นะฮะอือหือของดีของดีได้กี่ตัว
ดี มือได้มือได้สาม
โอ้มันยังมีอีกเหรอ
เฮ้ยเยอะเต็ม
เหรอ
เดี๋ยวหาเหยื่อวันนี้ อ่าเอา
ใส่ในทุ่งนาหรือว่า
มันดึงแข็งไงมันไม่ทันแล้วเออ
ดินแข็ง โอ้โหหาอะไรขังก่อน
เออเดี๋ยวล้างมือก่อน
เออ
ดีนะ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
พี่บ่าวมาให้
พี่บ่าวเลยไอ้จกข้องกันเอาไว้
เอาเจ๊
เดี๋ยวหากล้องมาใส่ก่อนเฮ้ยหลงหนู
ชมค่ะ อะไร
เฮ้ย
จะเต็มยศเหรอ
มาแต่ยามมอง
ไอ้ข้องกันที่กล้องโก โอ้พี่บ่าวไหนบอกว่ากบจำศีลหมดแล้ว
โอ้ มีแต่
เจอเจ้าไม่กล้าจำศีลเหรอ
เจอไฟยันจะปีนออกหมดเลย
กินขนมไหมขนมมาไหม
ไหนพอดิ
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ อะไรคุณยายบอกหมอ
ไปงานห้องกระต้มไหม
พ่อก็โตออกมาอีกอ่ะ
ยายยายแคบวันนี้
อ่า
เออ นี่ ยายแคบ ตาก็ไม่อยู่ นะครับผมต้องเฝ้าบ้าน เอฟ ซี วันนี้ เฝ้าเฝ้าเฝ้าสมบัติ นุ่มก้อนบ่
ไม่อันนี้มาใหม่เมื่อคืน
เดี๋ยว <coughs> ในตัว
อ่ะขนมมาใหม่พี่บ่าว
ตัวเสียป่ะ
ฮะ
ไม่เสียเลย
ฮะ
เฮ้ยที่เสียเลย
เศษมันมีแล้ว
ฮะ
ไม่มีแล้ว
เอ้า
เจ็บอยู่ตรงนั้นไม่มีบอก
นี่ก็ใส่ในนี้แล้วนี่ก็ค่อย
ถังเล็กๆนี่
อะ
ค่อยใส่นี้แล้วก็จะไปพี่ค่อยนี่
ไหนอ๋อเดี๋ยวโอเค
อืม
ไอ้ชิมดูของใหม่พี่นะ
ขนมมาใหม่
เออ
เป็นของที่เราชอบมากเลย
น่าน่าน่าจะไม่ใช่นี่ผม
มาใหม่เมื่อคืนจะไปดูคลิป
เหรอ ไม่ค่อยชอบบอก
อืม ชอบตัวนี้ผม นี่
อันนั้นอยู่ในปิ๊บก็มีนะอันนี้เอาเอาไว้ในถุงตัวนั้นอ่ะ
ไหน นี่ของแก
พี่บ่าวไม่ค่อยชอบมันมะพร้าวบอก
อือ
อ๋ออ๋อชอบไอ้ตัวหวานนี้
อืม อืม อืมอืม
นี่นะทุกท่าน
มีการเยอะอีกนะ
นี่พี่บ่าวชอบแบบนี้คือลักษณะแบบนี้คือเห็นพี่บ่าวกินตลอดแล้วนะ
อืม อืม อืม
อันนี้มันหวานมากเลยนะ
ใช่
พี่บ่าว
หอม
อร่อยนะ
ชอบบอก
หอม
มันหอมเนาะ
อืม
มันหอม
อืม
อืม
เจ้ายกไปเลยทั้งปิ๊บเลย
เออพุ่ง
เออ
เออเอาไปกินเอาไปกิน
นะครับเอาเข้ามาครับ
เอา กินหรือเปล่าล่ะเอาไปเลยพี่บ่าว
มาไปไม่ผม
เอาไปกินเอาไปทั้งปิ๊บเลย
ไปประจำห้องดีกว่า
อืม
เอาไว้ประจำห้องเลยบอก
อืม
เออ
มอนี่พอดีแหละ
มีการเอาไว้ประจำห้อง
อืม หิว
แปรใส่กี่ตัวตัวนั้นน่ะ
หิวเบรกแวะมาฮะ
แปรใส่กี่ตัว
ห้า
ประมาณห้าบ่
อืม ใส่ล่างก่อน
อืม หืม
ใส่ใส่ตัวตัดเลยก่อน อ่า
ใส่ตัวเราตัดเหล็ก
แล้วพาดตัวล่างก่อน
เออ
ตัวล่างวัดขึ้นมาวัดขึ้นมา
อ่า
ให้ชนกับสังสีตัวบนอ่ะ
อืม
วัดสองข้างนะ
อืม
เอาเอาเอาตัวเอาตัวล่างเป็นหลักอ่ะ
อืม
เดี๋ยวอีกกี้ใส่กระบวนหางข้างล่างหางกระจกคนนี้
วัดจากข้างล่างขึ้นไป
ไป เออเอาล่างขึ้นไปก็มันก็เท่ากันอ่ะ
ให้มันเท่ากัน
ถ้าไปไปพร้อมกันถ้าได้ก็ได้พร้อมกัน
อืม
อืม ห้าห้าเลย
อืม
ห้ามทีทีป่ะ
สีมันไม่ได้เลยเนาะ
เอาแม่ไม่ได้ก็สี่ละ
เออ
เอามา
เขาถือได้สี
ทีน่ะใส่สี่พอ เนาะ
แล้วแต่
อืม
ได้หมดแหละ วันนี้พี่บ่าวก็ลางานนะทุกท่าน
อืมเออ
โน่นพี่บ่าวคอยทุกเหล็กไปโน่น
นะ
เห็นโน่นเหรอ
อืม เดี๋ยว
เผื่อเอาไว้ไปทำวงกบประตู
อืม อืม
เอาไปทำโน่นนี่นั่นนะนะตอนแรกว่าจะเอาไปแค่เส้นเดียวตอนแรกนะ
อืม เออ
เออคิดไปคิดมาเอ๊ะไหนๆก็เอาไปแล้วเอาไป พอให้มันทำอย่างอื่นเลยดีกว่า
อืม ไปเลยหลายอย่างทำหลายอย่างอยู่
อืม รถ รถกระบะมันเข้าเกียร์ยากกันเลยเอาซาเล้งไป
เออ
เออ เมื่อวานมันไปไม่ได้เลย
เออ
ขากลับ อ่ะ
พวกนี้มุงเนาะ
ตรงนี้บอกตรงนี้มุงราคาบอก
เหรอ อ่า เอาไป
ได้อยู่
แต่งตัวนะ แต่งตัวแล้วใส่เสื้อสีสีอะไรสีแดงเหรอ
หืม
เอาสีขาวหรือเปล่า
อะไร
เสื้อ ขาวข้าวเนี่ย
เชื้อราข้างบอก
อืมเออ
เราเอาเท่าที่เรามีก็ได้
เหรอ
ขาวนั่นเลยมันไหนๆมันก็มีแล้ว
อืม โอเค
หรือว่าไง
ไม่ใช่
ฮะ
อืมขาวขาวไม่เหรอ
ว่าสวยไหมสวยไหมมันเหมือนไม่เหมือนกันสวยไหม
เออก็ยังไม่เหมือนกันโอ้ราคาราคายังไม่เหมือนกันเลย
เนาะโอเคน่าจะมันน่าจะเป็นคล้ายเป็นเป็นลูกเล่นไปเลยเนาะ
เออ อืม ไปศิลปะแล้ว
เขาไม่รู้หรอกว่าเราของไม่มี
อืมก็
เราอาจจะคิดว่าเราจงใจแบบตกแต่งให้คนละสี
เรา เราต้องใจอย่างนั้นแหละ
อ่ะเหมือนบ้านผมเนี่ย
อืม
คนละสี
มันดูศิลปะอ่ะ
มันดู
อืม ต้องต้องดูดูเป็น
มันไม่ใช่ว่าสีหมดแล้วจงใจให้มันเป็นอย่างนี้เออ
ใช่ แต่ของเราหมดหมดหมดจริงเนี่ย
เออของเราหมดไม่มีใครรู้ไง
<laughs> โอเคแล้วผมรอครับสวัสดีครับ